สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อาจารย์หนานต่อยจะพาไปทัวร์ไปเที่ยวนะครับ ดูบรรยากาศใน คอกวัวในสวนวัวเล็กๆของผมนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างโดยที่ผมไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะนะครับ พยายามประหยัดต้นทุนให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเกษตรกรเราเองก็ต้อง พยายามลดต้นทุนนะครับคอกก็คอกบ้านๆเดี๋ยวไปติดตาม บรรยากาศในสวนในคอกกันครับ ไปติดตามรับชมด้วยกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพของโรงเรือนหรือคอกวัวนะครับ ที่สร้างด้วยงบประมาณไม่เยอะครับ ประมาณ 30,000 บาทนะครับ รวมทั้งค่าแรงแล้วก็สังกะสีก็ใช้ สังกะสีเก่านะครับ แต่ว่ามีค่าใช้จ่าย ในเรื่องของการซื้อ ตาข่ายนะครับ ผมใช้ตาข่ายล้อมทั้งหมดเลยนะครับ ตาข่าย 2 เมตร ล้อมคอกวัวไว้นะครับ ก็มีกุญแจล็อก ให้เรียบร้อย มีไฟนะครับ ก็ เพื่อ ความปลอดภัยนะครับ เป็นคอกเล็กๆครับ เลี้ยงวัว ตอนนี้มีวัวอยู่ในคอก 2 4 5 6 7 8 ตัว 9 ตัวกับไอตัวเล็กนะครับ ในคอกของผมก็จะเลี้ยงไก่ไว้ด้วยนะครับ <laughs> ให้ไก่ไว้คุ้ยเขี่ยหากินช่วยกัน กินช่วยกันจัดการ อาหาร ที่มันตกหล่นนะครับ อันนี้ก็ เป็นวัว เจ้า ฮิปโปนะครับคลอดลูกได้ 1 เดือนกับ 4 วันนะครับ 1 เดือนกับ 4 วันก็ มีน้ำนมเลี้ยงลูกดี ครับ ไม่ผอมเลยนะครับวัวเลี้ยงลูกเลี้ยง ในสภาพการยืนลงแบบนี้ครับ ก็ชอบเล่นนะครับ เจ้าฮิปโป นี่ก็เป็น เจ้าแลนดิ้งนะครับ เจ้าแลนดิ้งกะว่าจะเก็บไว้ทำเป็นพ่อพันธุ์ครับ สภาพคอกวัวของผมก็ยังไม่ได้ เทซีเมนต์นะครับ ประหยัดใช้คอกไม้ไผ่คอกไม้ตามสวน ไก่ครับไก่ดุดำไก่กระดูกดำ ไก่พ่อพันธุ์ครับ ในคอกก็จะแบ่งเป็นล็อกๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้ตอนแรกก็อยู่กับเพื่อนมันฝั่งโน้นนะครับ ขังไว้ด้วยกัน3ตัวปรากฏว่าโดนทำร้าย ก็เลยแยกให้มาอยู่ตัวเดียวผอมนิดนึงครับ ตัวนี้ ยังไม่ได้ถ่ายยายังไม่ได้ฉีดยาบำรุงนะครับ ไม่มีเวลาครับ รางน้ำก็แบบนี้ครับ ถัง200 ลิตรมาตัดครึ่งนะครับ แบ่งผ่าครึ่ง เจ้า โดนัท เจ้าโดนัท เจ้าดอลลี่ครับ ทางโน้นเจ้าดอลล่า นี่เจ้าสิงห์1สิงห์2นะครับ สภาพการเลี้ยงวัวก็แบบนี้แหละครับ เก็บเล็กผสมน้อยไป เช้ามาก็ มาถึงก็ ทำความสะอาดคอก เก็บขี้วัว <laughs> เก็บขี้วัวเสร็จก็ให้ ฟางอาหารหยาบ มื้อเช้าครับ สภาพคอกก็บ้านๆครับผม พยายามประหยัด ต้นทุนให้มากที่สุด ไก่พ่อพันธุ์มีอยู่2ตัว โอ้ มาเจอเจ้า นิวเยียร์ นิวเยียร์เกิดวันที่2 มกราครับ กินนมแม่พอดี ถ้าน้ำนมดีฟองจะสังเกตนะครับ ก็จะมีฟองตรงปาก ของลูกนะครับ ก็มีฟอง ขาวๆติดมา เห็นอยู่นะครับ เห็นอยู่ เห็นฟองอยู่นะครับ ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยหมายความว่าวัวตัวนี้มีน้ำนมดี ควรเก็บไว้เป็นแม่บล็อกหรือแม่พันธุ์ประจำคอก นะครับ ผมเคยมีประสบการณ์ในการเลี้ยงวัวแล้วปรากฏว่า วัว น้ำนมไม่ค่อยดีอะครับ ทำให้ลูกผอม แม่ก็โทรม อย่างตัวนี้นะครับ เป็นฟองเลยครับ ฟองเต็มปากเลย ลูกก็อ้วนสมบูรณ์ดีนะครับ วัว 1 เดือนกับ 4 วัน ก็จะมีรถ เก่าๆคันหนึ่งครับ เป็นรถที่อยู่กับครอบครัวมาประมาณ 30 ปีขึ้น 30 <laughs> กว่าปีแล้วครับ สภาพที่เก็บฟาง ฟางหอบ สังกะสีพยายามใช้มือสองครับ ไปหาซื้อตามร้านที่เขาขายสังกะสีมือสอง จ้าง เด็กๆแถวบ้านทำ นี่เป็นสภาพสวนยางพารา ไม่ได้กรีดเองให้ คนแถวบ้านกรีดครับ ให้คนแถวบ้านกรีดก็แบ่งครึ่งกันครับ ขายได้ก็แบ่งครึ่งกัน สภาพ ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็น ซองไว้สำหรับฉีดยาวัว หรือกรณีเตรียมไว้เกิดต้องใช้ก็ทำไว้ตัด ต้นไม้ ในสวนนี่แหละครับ ให้มันแข็งแรง ทำเป็นซองไว้ การ เลี้ยงวัว อันไหนประหยัดได้ต้องประหยัดครับ เซฟได้ต้องเซฟ ประหยัดให้มากที่สุดครับ ก็จะมี เลี้ยงไก่ด้วย สำหรับ ฟางตรงนี้ก็เก็บไว้กินในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ เอาง่าย เก็บง่าย ใส่ฟางหอบบ้างนะครับ นี่ก็เป็น เล้าไก่ <laughs> เล้าไก่ มีวัสดุอันไหนก็ใช้อันนั้นนะครับ ในการทำ เล้าไก่ เลี้ยงไก่ไว้ด้วย นี่เป็นฟางก้อนตุนไว้ ตรงนี้ก็มีประมาณ200กว่าก้อนนะครับ นี่เป็นโรงเก็บฝุ่นข้าวโพดครับ ก็ไม่มีเวลามาจัดระเบียบครับ พ่อดูให้ท่านก็ อายุเยอะแล้วเหนื่อย ก็ไม่ค่อยไหวนะครับ ก็รกๆนิดนึง นี่ก็เป็นสภาพของ โรงเก็บฟางโรงที่2โรงเก็บฝุ่นด้วยครับ ฝุ่นข้าวโพดซื้อมาวันนั้นผมก็จ้างคนมากรอก สภาพ ด้านข้าง ตรงนี้ก็เป็น ถังฟักทองที่ผม นำมาหมักไว้ มีถังน้อยนะครับ 4 5 6 7 8 ถัง 8 ถัง มันได้ฟักทองมาเยอะ ใช้วิธีการหมักในกระสอบนะครับ ใส่ถุงดำ 2 ชั้น อัดไว้ 10 วันครับ หมักไว้ 10 วัน เดี๋ยวอาทิตย์หน้า จะพามาดูนะครับว่า ผลจะเป็นยังไงครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ ทิ้งขี้วัว เวลา ตอนเช้ามาทำความสะอาดคอก ขนขี้วัวมาทิ้งแถวนี้ครับ ตาก ไปในตัว ตากกรอกใส่กระสอบไว้ กระสอบปุ๋ย ขายกระสอบละ 35 บาทครับ ไก่ก็มาช่วยในการพรวนดิน พรวนขี้วัว นะครับ ให้มัน ร่วนซุยน่าใช้ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ เอาขี้วัว ไปทำเป็น อาหารไส้เดือน ผมจะเลี้ยงไส้เดือนด้วย คอกผมมีขี้วัวผมก็จะเลี้ยงไส้เดือนครับ ตรงนี้ก็เป็นสระน้ำครับที่ขุดไว้ กว้างประมาณ 10 เมตร โทษครับ ยาวประมาณ 10 เมตร กว้าง น่าจะประมาณสัก 6 เมตรครับ มีน้ำ ตอนแรกปีผมขุดเมื่อปีที่แล้ว ปีกลายครับ นึกว่าจะไม่มีน้ำ ปรากฏว่าน้ำดีมาก น้ำใสครับ นี่ใบยางพารา หล่นลงไปครับ น้ำใสสะอาด ก็ช่วยในการแก้ไขปัญหาเรื่อง น้ำไม่พอใช้ สงวนไว้ให้เฉพาะวัว สูบนะครับ มีเครื่องสูบน้ำ มีเครื่องสูบน้ำครับ สูบน้ำเอาไปให้วัวกิน ปีแรกที่ผมเลี้ยงวัวไม่ได้คิดถึงเรื่องพวกนี้ครับ นึกว่ามันไม่กินน้ำเยอะไงครับ ใช้วิธีการ ขน ใช้รถ ขนครับ เจ้าแดงนั่นแหละครับ เป็นพาหนะในการขน อาทิตย์หนึ่งขน2ครั้งนะครับ ซื้อถังน้ำมาก็ยุ่งยากครับ พอขุดบ่อ ก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ น้ำนี้ สามารถเลี้ยงวัวได้จนถึง หน้าฝนครับ อันนี้บรรยากาศ สระน้ำครับ ก็จะมีไก่ เยอะเลยครับ ไก่ตอนแรกก็ซื้อมาไม่กี่ตัว มีไก่ดูกดำ ไก่กระดูกดำนะครับ แล้วก็ปลาดูหางดำ โอ้เยอะครับ ก็คุ้ยเขี่ยหากิน เป็นบรรยากาศในสวนครับผม สวนเล็กๆ ฟาร์มเล็กๆ ก็จะมีกระท่อมปลายนาปลายสวน <laughs> อยู่ ใช้สำหรับพัก ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับผม วันเสาร์อาทิตย์ ผมก็จะชอบ มาอยู่ที่คอกวัว มาที่สวน ได้ทำอะไรหลายๆอย่างครับ จริงๆแล้ววันนี้ผมกะว่า จะไป ตัดกล้วยมาให้วัว เดี๋ยวบ่ายสามผมมีภารกิจ บ่ายสามน่าจะ 3:30น่าจะออกไปละ 4 โมง 5 โมงน่าจะทันครับ แต่ไม่ทันไปตัดต้นกล้วย ไม่ทันไปตัดกล้วย เลยมาถ่าย บรรยากาศฟาร์มวัวคอกวัวเล็กๆให้กับท่านผู้ชมได้ดูกัน เป็นเกษตรกรคนเลี้ยงวัวก็ต้อง ทนเหนื่อย ทนนิดนึงครับ แต่ถ้ามีใจรักแล้วผมว่า ไม่เกินความสามารถครับมันก็จะมีความสุขครับถึงแม้เหนื่อย ก็จะมีความสุขเราได้เห็นเจ้านี่เห็นไหมครับ เห็นวัว อยู่ดีกินดีอ้วนพีแล้วก็ มีความสุขแล้วครับ เรียบร้อยแล้วเจ้า ฮิปโปให้นม เจ้านิวเยียร์เรียบร้อย เจ้านิวเยียร์ผมก็ทำเขาเองครับ ผมทำเขาซื้อครีม มาป้ายนะครับ ก็ไม่ขึ้นเขาก็น่าจะไม่รู้สิครับตอนนี้นะครับ ก็ติดตาม <laughs> รอลุ้นดูมือใหม่ครับ ทำเขาวัวครั้งแรก ผมทำตั้งแต่วันที่2ของ พอมันเกิดมา2วันผมก็ทำเลย เจ้านิวเยียร์ ก็ คลิปนี้ น่าจะ พอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ยังไง มีสาระดีๆหรือมีกิจกรรมที่ อยากจะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง มาเยี่ยมมาชมเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดู คอกเล็กๆของผมอีกในโอกาสต่อไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคนทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม